แปด ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ รองเท้าวิ่งยิ่งแพงยิ่งดี จริงไหม ผมว่าไม่จริงอ่ะนี่เป็นความเชื่อที่ผิดมากนะยิ่งของแพงยิ่งดีมันไม่จำเป็นครับเพราะว่าราคาไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้นะครับว่ารองเท้าเนี่ยมันจะเหมาะกับเท้าของเพื่อนๆหรือเปล่าบางคู่ราคาหลักหมื่นหลักหมื่นกลางๆหลักหมื่นต้นๆแบบนี้แต่ใส่มาแล้วไม่เข้ากับเท้าเราเท้าเราถูกรองเท้าที่มันแพงๆอ่ะกัดหรือว่าใส่แล้วรู้สึกว่าวิ่งแล้วไม่สบายอันเนี้ยบอกได้เลยนะครับว่าเป็นความเชื่อที่ผิดๆว่ารองเท้าวิ่งยิ่งแพงยิ่งดีครับสองครับรองเท้ามีการรองรับแรงกระแทกมากที่สุดคือตัวเลือกที่ดีที่สุดไม่จำเป็นเสมอไปนะครับเพราะว่าต่อให้รองเท้ามันรองรับแรงกระแทกมากขนาดไหนถ้าเกิดเพื่อนๆวิ่งในท่าที่ไม่ถูกต้องมันก็มีโอกาสบาดเจ็บได้หรือรองเท้าที่รองรับแรงกระแทกก็ไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดในวันที่เพื่อนๆจะเอาไปซ้อมพวกทำความเร็วหรือใช้ในวันแข่งขันนะครับที่ต้องการความเร็วที่มากขึ้นแต่รองเท้าที่มันรองรับแรงกระแทกดีๆเนี่ยน้ำหนักตัวมันจะเยอะนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดสามนะครับ การใส่รองเท้าวิ่งควรใส่ให้พอดีกับเท้าของเราอันนี้ผิดมากนะครับและหลายๆคนก็จะเจอปัญหาแบบนี้คือวิธีการในการเลือกไซส์รองเท้านะครับวิธีที่ดีที่สุดในการเลือกไซส์รองเท้านะครับส่วนตัวผมจะเลือกไซส์เนี่ยใหญ่กว่าเท้าจริงเนี่ยอยู่ที่บวก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรเท้าผมยาว ยี่สิบหกจุดห้า ผมเลือกที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับแต่ใครหลายๆคนอาจจะบวกแค่หนึ่งเซนก็พอเช่นเท้ายาว ยี่สิบหกจุดห้า ใส่รองเท้าจริงๆที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรแบบนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบมันจะบวกหนึ่งเซนหรือบวก หนึ่งจุดห้า เซนก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่ยังไงก็ตามเพื่อนๆต้องเผื่อไซส์ขึ้นมานะครับเท้าจริงวัดได้เท่าไหร่ก็ให้บวกขึ้นมาบวกหนึ่งหรือบวก หนึ่งจุดห้า นะครับข้อที่สี่นะครับนั่นก็คือรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่จะต้องดีกว่ารุ่นเก่าเสมออันนี้ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับหลายๆครั้งที่ผมได้มีโอกาสทดลองรองเท้ารุ่นใหม่ๆนะครับที่มีการปรับปรุงสูตรปรับนู่นปรับนี่อะไรออกมาปุ๊บเนี่ยสุดท้ายแล้วกลับไปใช้รุ่นเดิมดีกว่ารุ่นเดิมดีกว่าเยอะก็มีหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องดีกว่ารุ่นเก่าเสมอไปนะครับมันอยู่ที่ว่ามันเข้ากับเท้าของเพื่อนๆหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นใหม่ออกมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆใส่แล้วไม่ชอบนะครับก็อาจจะลองเปลี่ยนยี่ห้อดูก็ได้หรืออาจจะลองซื้อรุ่นเก่ามาใช้ก่อนแต่ถ้าสุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ยถ้ารุ่นใหม่มันไม่ดีจริงรุ่นถัดไปเดี๋ยวทางผู้ผลิตเขาคงจะพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับข้อที่ห้าครับรองเท้าวิ่งสามารถใช้ได้โดยที่ไม่จำกัดไม่จริงนะครับรองเท้าวิ่งมีอายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งานของรองเท้าวิ่งนะครับโดยปกติแล้วอยู่ที่ประมาณสองปีนับจากวันที่ผลิตวันที่ผลิตนะครับไม่ใช่วันที่เพื่อนๆซื้อมานะ สองปีนับจากวันผลิตนะครับมันมีอายุการใช้งานประมาณนั้นแล้วก็ ระยะทางในการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตร พอมันถึงระยะทางที่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรแล้ว หรือมันเกินระยะเวลา สอง ปีมาแล้วนะครับ นับจากวันที่ผลิตนะ มันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพลง และเพื่อนๆก็ควรจะต้องเปลี่ยนรองเท้าใหม่ได้แล้วครับ ถ้าโดยปกติก็คือว่าถ้าคำนวณแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆซื้อรองเท้าปีนี้ สมมุติเป็นรองเท้าที่ออกรุ่นใหม่นะ ซื้อเลยณวันที่มันออกนะครับ ออกที่วางขายที่ไทยนี่แหละ พอซื้อปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆใส่วิ่งซ้อมทุกวัน หรือซ้อมสักประมาณ ห้า วันต่อสัปดาห์นะครับ วันละประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ทุกวันเลยนะ ต่อเนื่องตลอด หนึ่ง ปีนะครับ มันจะใช้ระยะทางประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งมันก็จะพอดีกับอายุการใช้งานของรองเท้านะครับ แล้วก็พอวันที่ครบ หนึ่ง ปีเนี่ยรองเท้ารุ่นใหม่มันก็จะออกมา เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาเปลี่ยนรุ่นใหม่นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนๆคงไม่ได้เปลี่ยนทุกๆ หนึ่ง ปีหรอก ปีหนึ่งเดี๋ยวก็ซื้อสัก สองสาม คู่นั่นแหละ <laughs> ถูกไหมแน่นอนนะครับ ข้อที่หกนะครับ นั่นก็คือว่ารองเท้าวิ่งใช้กับกีฬาชนิดอื่นได้ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิด มันไม่มีรองเท้ากีฬาคู่ไหนนะครับ ที่สามารถใส่เล่นได้ทุกกีฬาทุกประเภทกีฬานะครับ รองเท้าแต่ละชนิดแต่ละแบบเนี่ยก็เหมาะสมกับแต่ละชนิดกีฬาที่แตกต่างกันไป รองเท้าวิ่งเหมาะสำหรับการใส่วิ่งใส่เดินได้โอเค แต่รองเท้าวิ่งไม่เหมาะกับการใส่ไปเล่นบาสเกตบอล ไม่เหมาะกับการใส่ไปเล่นเทนนิส และไม่เหมาะกับการไปตีแบด หรือไปทำการยกน้ำหนักเล่น weight training ที่มันต้องใช้พลังงานเยอะๆ อันนี้ไม่เหมาะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะต้องใส่วิ่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารองเท้าวิ่งเนี่ยมันถูกออกแบบมาให้เราพุ่งตัวไปข้างหน้า แต่ในขณะที่ถ้าเพื่อนๆไปเล่นบาสเกตบอลนะครับ เพื่อนๆจะต้องวิ่งออกด้านข้าง สไลด์ตัวออกด้านข้างบ้าง หรือเล่นพวกแบดมินตัน เล่นเทนนิส มันต้องสไลด์ตัวออกด้านข้าง มันจะไม่เหมาะครับ เพราะฉะนั้นเลือกรองเท้าให้เหมาะสมกับชนิดกีฬาด้วยนะครับ ข้อที่เจ็ดครับ รองเท้าวิ่งคู่เดียวกันเหมาะสำหรับทุกคน ทุกคนสามารถใส่คู่นี้ได้ อันเนี้ยก็ผิดนะครับ เพราะว่าสรีระเท้าของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไปนะครับ บางคนเท้ายาว บางคนเท้าหน้ากว้าง บางคนหลังเท้าใหญ่แบบนี้ รองเท้ารุ่นเดียวกัน ผมอาจจะใส่สบาย ใส่แล้วชอบ ใส่แล้วรู้สึกไม่คับแน่น แต่ผมอาจจะให้เพื่อนอีกคนนึงลองใส่ เขาบอกเขาใส่ไม่ได้ เพราะว่าหน้าเท้าเขากว้าง นั่นแหละ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมรองเท้าแต่ละคู่นั้นจึงไม่เหมาะสำหรับทุกคน แต่มันจะเหมาะสำหรับแค่คนบางคนหรือใครบางคนเท่านั้นเองนะครับ และข้อสุดท้ายครับ แปด ครับ ไม่จำเป็นต้องลองรองเท้าก่อนซื้อ อันนี้ก็ ผิดเหมือนกัน <laughs> จริงๆแล้วควรจะต้องลองรองเท้าก่อนซื้อนะครับ เพื่อให้เราได้มีโอกาสลองสวมลองใส่ดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่เข้าใจครับว่าในเวลานี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะซื้อออนไลน์กันเยอะนะ ก็ดีที่สุดก็คือผมอยากแนะนำให้ไปลองที่ร้าน ไปลองสวมลองใส่ลองเดินลองจ็อกกิ้งเบาๆก่อนนะครับว่าเราชอบไหมเราชอบ feeling แบบนี้หรือเปล่านะครับ เราใส่แล้วเราสบายเท้าหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดไม่มีโอกาสจริงๆ ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ซื้อออนไลน์ก็เป็นทางเลือกที่ดี ฟังรีวิวจากเพื่อนๆ หรือฟังรีวิวจากนักรีวิวท่านต่างๆนะครับ ลองดูว่าเออคู่นี้มันน่าจะเหมาะกับเรานะ แล้วเราก็ลองสั่งมาดู แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำว่าให้ไปลองที่ร้าน ไปลองสวมลองใส่ลองเดินลองวิ่งจ็อกกิ้งในร้านก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสรุปอีกสักนิดนึงนะครับแปดความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับรองเท้าวิ่งนะครับข้อแรกนั่นก็คือรองเท้ายิ่งแพงยิ่งดีนะไม่จำเป็นต้องดีเสมอไปนะของแพงนะครับสองคือรองรับแรงกระแทกดีๆก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็ผิดสามก็คือว่าขนาดของรองเท้าเนี่ยเวลาที่เลือกไซส์ของรองเท้าควรจะเลือกให้พอดีกับเท้าของเราอันนี้ก็ผิดนะครับเดี๋ยวได้เล็บม่วงแน่นอนสี่นะครับรองเท้ารุ่นใหม่ย่อมดีกว่ารุ่นเก่าเสมออันนี้ก็ผิดบางทีรุ่นใหม่ที่ออกมาก็ไม่ได้ดีกว่าเสมอไปนะห้ารองเท้าวิ่งใช้ได้ไม่จำกัดมันมีอายุการใช้งานของมันครับสองปีนับจากวันที่มันผลิตจำคำพูดผมให้ดีนะสองปีนับจากวันที่มันผลิตและใช้ได้ประมาณสัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรแต่บางคู่อาจจะอายุสั้นกว่านั้นหรือบางคู่อาจจะใช้ได้นานกว่านั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับประเภทของรองเท้าก็แล้วกันลองดูรีวิวของแต่ละท่านดูนะครับข้อหกก็คือว่ารองเท้าวิ่งเนี่ยสามารถใช้ในกีฬาอื่นๆได้มันใช้ได้แต่อาจจะไม่ดีและไม่เหมาะนะครับเพราะนั้นควรเลือกรองเท้าให้เหมาะกับชนิดของกีฬาจะดีกว่าเจ็ดนะครับรองเท้ารุ่นเดียวกันเหมาะสำหรับเท้าของทุกๆคนเลยอันนี้ก็ผิดนะฮะแล้วก็ข้อสุดท้ายครับไม่จำเป็นต้องลองรองเท้าก่อนซื้ออันนี้ก็ผิดควรจะต้องลองก่อนดีที่สุดนะครับสุดท้ายครับเพื่อนๆครับฝากกันไว้นะครับว่าไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับแต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับลาทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ